สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันนางสาวธนพรผู้ใช้แสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะก็พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีกำลังอ่อน ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่ามีลักษณะของกลุ่มเมฆค่ะที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่เป็นบางส่วน ตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะและเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็ยังตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางพื้นที่ค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดค่ะบ่ายมื้อนี้อยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน